สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ ที่นอน ที่นอนนะฮะ ใช่ มันเป็นที่นอนเฉยๆไม่ไม่มีอะไร ใช่ คือคือจริงๆก็ไม่จริงๆมันเป็นเรื่องหลักเลยแหละที่จะพูด เพราะจริงๆคลิปก่อนหน้าเนี้ยอยากลงวันนั้น แต่ลบไปแล้ว เพราะว่า เพราะว่ากูลืมเรื่องที่จะพูด ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่นอนด้วยซ้ำนะฮะ ใช่ และขอบอกอีกอย่างหนึ่งว่าวันนี้ตูดขาดอีกแล้ว สุดยอดไปเลยนะฮะ อยากรู้ไหมไม่ใช่ไอ้เหี้ยตูดขาดอีกแล้วนะฮะ เอ่อกางเกงตูดขาด แล้วก็ที่นอนเนี่ยสงสัยกูว่างเกินไปนะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนชอบนั่งในที่นอนมากกว่านอนในที่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นที่นอนเนี่ยแม่งยุบ แล้วแม่งยุบที่เดียวด้วย เพราะแม่งยุบที่เดียวเนี่ยปวดคอนะฮะ แล้วก็ต้องมานั่งทุบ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 ใช่ สนุกมากนะฮะ ใช่ ทำไมมันเอื่อยจังวะ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างคือผมเมื่อวานผมไปเจอ จริงๆไม่ใช่เจอหรอก มัน มันแค่อาหารที่มันมิกกันแล้วมันอร่อยมาก คือ อ่า เอาถั่วกับเนื้อมาแดกด้วยกัน แล้วก็เอาแครอทใส่เข้าปาก อร่อยนะครับ สุดยอดไปเลย มันมีอะไรอีกวะ แล้วก็มันมีหนังที่อยู่ในครัวตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะออกไปดูเช่นกัน มันเป็นหนังที่สุดยอดไปเลย เพราะว่ามันจะมีตัวละครตัวละครหนึ่งที่ตาย แล้วก็บอกกับตัวเอกว่า เวลามึงข้ามถนน อย่าลืม เวลาข้ามถนนเนี่ย อย่าลืมดูว่าแม่งมีขี้ อย่าเหยียบขี้กลางถนน ใช่ นั่นคือสิ่งที่ตัวละครรองบอกตัวละครหลักก่อนตาย เพราะมึงโดนมีดแทงแบบว่า อย่าข้ามถนนแล้วอย่าลืมดูขี้ เอื้อ ตาย สุดยอดไปเลยฮะ